สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ที่เข้ามารับชมคลิป random ในวันนี้นะคะ วันนี้ผู้อ่านจะมาทำคลิป random ในเรื่องราวของความรัก ให้กับท่านผู้ที่เข้ามา รับชมคลิปในวันนี้นะคะ เป็นคลิปสั้นๆนะคะ เหมาะสำหรับท่านที่ไม่ค่อยมีเวลาที่จะดูคลิปยาวๆ แล้วก็ชอบชมคลิปสั้นๆ ผู้อ่านก็จะชี้แจงให้ท่านทราบในทุกครั้งว่า คลิป random เป็นคลิปของพลังงานโดยรวมนะคะ ไม่ได้ บ่งบอกถึงพลังงานของท่านใดท่านหนึ่ง ให้ท่านใช้วิจารณญาณในการรับชม แล้วก็อย่าเอาหน้าไพ่มาตัดสิน ในการใช้ชีวิต ของท่านนะคะ ไม่ว่าจะกรณีใดๆ การเปิดไพ่เป็นเพียง guideline นะคะ คอยสะกิดต่อมบางอย่างของท่านที่ท่านได้ลืมไป หรือนึกไม่ถึงคาดไม่ถึงเท่านั้นเอง เป็นแค่ข้อคิดเตือนใจนะคะ แล้วก็เป็นแค่แนวทางเฉยๆ บางหน้าไพ่บางครั้ง ที่เปิดขึ้นมาอาจจะตรงกับท่านหรือไม่ตรงก็ได้ หรือตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ให้ท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ วันนี้ผู้อ่านจะใช้ไพ่สองสำรับนะคะ มีไพ่แสงสุขกับไพ่ Love Messenger นะคะ ช่วงแรกของคลิปเราจะใช้ไพ่แสงสุขนะคะ ส่วนไพ่ Love Messenger เราจะใช้ในช่วงท้ายคลิป ให้กับท่านนะคะ ค่ะ ก่อนที่จะมาทำการเปิดไพ่เราก็ขอ ผู้อ่านก็ขออนุญาตสับไพ่ก่อนนะคะเพื่อนๆ เราจะใช้ไพ่ทั้งหมด 5 ใบนะคะ ในการทำคลิป วันนี้เรื่องของความรักนะคะ ขออนุญาตครุครูอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทวดาประจำตัวของผู้ที่เข้ามารับชมคลิปในวันนี้ ขออนุญาตครุครูอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาประจำตัวของผู้ที่เข้ามารับชมคลิปในวันนี้ ขออนุญาตเปิดไพ่เกี่ยวกับเรื่องของความรักนะคะ ขออนุญาตสับไพ่ก่อนค่ะ ค่ะ เดี๋ยวผู้อ่านจะเปิดไพ่ให้กับผู้ที่เข้ามารับชมคลิปวันนี้ 5 ใบนะคะ เกี่ยวกับความรักนะคะ ขออนุญาต จัดหน้ากล้องก่อนนะคะ เพื่อที่ท่านจะได้ดูชัดๆค่ะไพ่บางใบนะคะ ผู้อ่านใช้กระดาษสีเหลืองปิดอยู่นะคะ สีเหลืองสะท้อนแสงเนี่ยค่ะ ปิดเอาไว้เพราะว่าเป็นภาพที่เราจะต้องแพร่ภาพออกไปให้เกี่ยวกับสื่อนะคะ แพร่ภาพออกไปให้คนดูหลายๆคนได้เห็น ฉะนั้นถ้าเป็นภาพโป๊เปลือยมันไม่เหมาะสมกับคลิปนะคะ เขาก็จะไม่ให้ใช้ภาพโป๊เปลือยนะคะ ผู้อ่านก็เลยขออนุญาตปิดภาพเหล่านี้เอาไว้ก่อน บางอวัยวะบางส่วนนะคะ ต้องปิดบังเอาไว้เพื่อจะได้ดูไม่อุจจาตา ค่ะสำหรับหน้าไพ่ในวันนี้นะคะ จะเป็นการอ่านหน้าไพ่เรื่องราวของความรักนะคะท่านที่เข้ามาชมคลิปในวันนี้ ท่านอยู่ในเหตุการณ์ที่รักเขาข้างเดียว หรือมีคนมารักท่านอยู่ฝ่ายเดียวก็ได้ หรือท่านรักเขาอยู่ฝ่ายเดียวก็ได้ ความรักของท่านบางครั้งในหน้าไพ่นี้ไม่จำเป็นจะต้องเป็นความรักฉันชู้สาว อาจจะเป็นความรักของการรักสัตว์ การรักญาติพี่น้อง การรักเพื่อน ความรักที่อยู่ในสังคมก็ได้นะคะ แล้วแต่ว่าท่านที่เข้ามาชมคลิปความรักวันนี้จะมีเหตุการณ์ร่วมกับความรักชนิดไหน แต่เท่าที่ผู้อ่านเห็นหน้าไพ่ก็น่าจะเป็นความรักเกี่ยวกับหนุ่มสาวนะคะ เป็นการรักข้างเดียว แล้วก็ท่านจะสนใจเขาอยู่ฝ่ายเดียว หรือถ้าตรงข้ามกันก็คือคู่รักหรือคนที่มารักท่านก็แอบรักท่านอยู่ฝ่ายเดียวได้เช่นกันนะคะ ที่ผ่านมาหรือปัจจุบันนี้นะคะ ท่านอาจจะเจอความรักที่โดนหักหลัง โดนทรยศมา มีคนแทงข้างหลังท่าน แล้วก็ทำร้ายท่าน ทำให้ท่านน่ะ มีความรู้สึก เจ็บปวดหัวใจ แล้วก็ เป็นภาพจำที่ ไม่น่าประทับใจ แล้วก็ จำฝังใจ ทำยังไงก็ไม่ลืม เพราะว่า ท่าน โดนกระทำมาเยอะ เจ็บมาเยอะ อาจจะเป็นคนรักของท่าน แทงข้างหลัง ไปแอบมีคนอื่น ซึ่งท่านอาจจะไปรักเขาข้างเดียว โดยที่เขาน่ะมีตัวเลือกเยอะแยะมากมาย มีท่านเข้าไปเป็นสต็อกอยู่ในความรักของเขาก็ได้ เขาเป็นฝ่ายที่เลือกท่าน ไม่ใช่ท่านเป็นฝ่ายที่เลือกเขา เขามองหาแต่สิ่งดี เข้ามาให้เขา มองหาคนที่มีฐานะ มีหน้าที่ทางการงาน มีสังคมที่ดี ซึ่ง ท่านเป็นตัวเลือกเป็นช้อยของเขาอยู่ เวลาที่เขาให้ท่านก็ไม่มี หรือมีน้อยมากๆ เป็นแค่เศษเสี้ยวเวลาของเขาคนนั้น ที่จะมามอบให้ท่าน แต่ท่าน ดูจากหน้าไพ่ท่านจะเป็นคนที่จริงใจ มอบความรักด้วยความบริสุทธิ์ใจ รักแล้วรักเลย ทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่าง โดยที่เขาคนนั้น มองไม่เห็นค่าของท่าน เอาท่านไปเปรียบเทียบกับคนอื่น ซึ่งคนที่เขาเปรียบเทียบน่าจะอยู่ในความพอใจของเขา เขาจะแค่ปลีกเวลามาให้ท่าน เจียดเวลามาให้ท่าน ในขณะที่เขา มีความรู้สึกคิดถึงท่านเพียงเสี้ยวเล็กๆในเวลาของเขาเท่านั้นเอง เวลาที่เขาไม่พอใจหรือ มีปัญหากับ คนรักของเขาที่เขา ตั้งใจจะเลือกมาเป็นครอบครัวของเขาเท่านั้นเอง เมื่อเขาทะเลาะเบาะแว้งกันหรือไม่พอใจกัน เขาก็จะวกมาที่ท่าน หยอดให้ท่านหล่อเลี้ยงหัวใจท่านแบบ น่าเกลียดที่สุด ซึ่งท่านก็รับรู้ดีอยู่ ท่านรู้ดี ท่านทำเป็นมองไม่เห็น ทำเป็น ไม่สนใจไม่ใส่ใจ ไม่สาระ คิดว่าความรักที่มอบให้เป็นรักบริสุทธิ์ คิดว่ากระแสของความบริสุทธิ์ของท่านน่าจะทำให้เขาซาบซึ้งใจบ้างไม่มากก็น้อย ซาบซึ้งค่ะท่าน ตามหน้าไพ่เขาซาบซึ้ง แต่เขาซาบซึ้งในเวลาที่เขาเหงา หรือเวลาที่เขาไม่พอใจกันและกันกับฝ่ายนู้น มันทำให้ท่านรู้สึกเจ็บปวด เจ็บปวดกับความรัก แล้วก็ ไม่สามารถลืมความรักครั้งนั้นของท่านได้ เพราะท่านน่ะ ถ้าได้รักแล้วท่านก็จะทุ่มเทไงคะ ในเมื่อทุ่มเทความรักให้เขาด้วยความบริสุทธิ์ใจ แต่ผลกลับมาคือโดนแทงข้างหลัง โดนทรยศหักหลัง โดนเป็นความรักที่ไม่เต็มร้อย เป็นการเสแสร้งที่จะมอบกันให้ และท่านก็อยู่ในช่วงที่ ประคับประคอง ถ้าไปกันได้ก็ ผ่านนะคะ แต่ ถ้าประคับประคองไม่ได้ จากที่ท่านอดทน แล้วก็จากที่ ทำเป็นมองไม่เห็นบ้าง ทำเป็นไม่ใส่ใจบ้างกับการกระทำของเขาใดๆทั้งสิ้นที่ทำร้ายท่านมา ทำความไม่ดีให้กับท่าน ใช้คำพูดหรือใช้วาจาที่เสียดแทง ทำให้ท่านน่ะเจ็บปวด มีความเครียดแค้นอยู่ตลอดเวลา ท่านก็ยังประคับประคองไปอยู่ ถ้าเมื่อไรที่ท่านทนไม่ได้ ความแตกหักมันก็จะเกิดขึ้นอย่างฉับพลันได้เช่นกันนะคะ เพราะว่าอะไรคะ การที่เราอดทนกับสิ่งอะไรนานๆ นานมาก นานถึงนานที่สุด มันทำให้ตอกย้ำในเรื่องของความเจ็บปวดนะคะ คนเราเหมือนเส้นด้ายค่ะ ถ้าเมื่อไรที่ขาดสะบั้นหรือเหมือนเทียนไข ที่มีไฟ จุดอยู่ เทียนไขเพื่อนๆ หรือท่านที่เข้ามาชมคลิปในวันนี้ก็น่าจะนึกภาพออก ว่าเทียนนะคะ มันโอนเอ็นอ่อนไหวได้ตลอดเวลา แล้วก็สามารถดับพรึบ ลงได้ทันทีเหมือนกัน มันไม่เหมือนกับไฟ จากไฟฟ้าใช่ไหมคะ กว่าจะดับมันก็ต้องใช้ระยะเวลานานเหมือนกัน ถ้าไม่ใช่สวิตช์อะไรเขาเรียกฟิวขาดอะไรอย่างนี้ หรือการไฟฟ้าเขาดับไฟอย่างเงี้ยค่ะ การไฟฟ้าเขากำลังซ่อมไฟอย่างเงี้ยค่ะ มันถึงจะดับ แต่ถ้าเทียนไขนะคะ อยู่เฉยๆลมพัดมาเบาๆ เราหายใจแรงนิดนึง มันก็ดับแล้วนะคะ ก็เปรียบกับเหมือนความรักของท่านที่มีอยู่ในขณะนี้ ตอนนี้ท่านน่ะ แค่ประคับประคองให้รอด ให้ผ่าน สิ่งไม่ดีที่คู่รักของท่านได้กระทำมา ท่านก็ทำเป็นไม่ใส่ใจ ทำเป็น ช่างมันเถอะ คำว่าช่างมันเถอะ ถ้าช่างมันเถอะจนถึงขั้นสุด จน ช่างไม่ไหว ก็จะกลายเป็นช่างนู่นนะคะช่างจุดจุดจุดแล้วก็มีงองูอยู่ข้างหลังอะค่ะ อันนั้นนะคะ สามารถ ทำให้อะไรใดๆก็ได้ เกิดขึ้นได้ทันทีฉับพลันกระทันหันถ้าเปรียบกับแสงไฟของเทียน สามารถดับพลึบ จากที่สว่าง แสงเทียนนะคะก็ไม่ได้สว่างจ้าหรอกค่ะเป็นการสว่างสลัวสลัวลมพัดมาก็ ไปทางลมมาทางไหนก็พัดไปทางนั้น ทนไม่ไหวไฟก็ดับดับแล้วทำไมคะมืดเลยค่ะทีนี้ถ้าเปรียบกับความรัก ถ้า ลมเข้ามามากๆความกดดันเข้ามากับท่านเยอะๆ ท่านสามารถจบ ปัญหาของความรักได้เลยทันทีนะคะแต่ตอนนี้ดูท่าทาง จากหน้าไพ่ท่านก็ยัง สามารถประคับประคองความรักนี้ไปได้อยู่นะคะแล้วก็ ท่านใช้วิธีการโดยการที่ ทำเป็นมองไม่เห็นทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ อย่างน้อยๆ ท่านก็ยังมีคนที่ อยู่ข้างๆคอยให้คำปรึกษา ที่เขาจริงใจนะคะ ท่านมีคนจริงใจอยู่ข้างๆท่านนะคะคอยช่วยเหลือคอยให้คำปรึกษา เขาทราบดีว่าท่านน่ะมีปัญหาในเรื่องของความรัก แต่ด้วยความที่เป็นเพื่อนเป็นมิตรภาพที่ดีแล้วก็มีความซื่อสัตย์มีความหวังดีอยู่ตลอดอยู่ข้างๆท่านตลอดทำให้ท่านน่ะไม่รู้สึกเหงาไม่รู้สึกว้าเหว่รู้สึกอย่างน้อยก็ยังมีใครคนใดคนหนึ่งยังอยู่ข้างๆกายเราด้วยความซื่อสัตย์แล้วก็มีความจริงใจ อันนี้มันเป็นพลังงานมันเป็นพลังทำให้ท่านน่ะมีพลังบวกที่จะใช้ชีวิตต่อไป เพราะว่ายังไงคะทุกวันนี้ท่านน่ะอยู่ด้วยความที่เป็น The แบก แบกไปซะทุกอย่างเพราะด้วยความรักไงคะ ท่านรักท่านจริงใจท่านมอบให้แต่สิ่งดีๆไม่ว่าจะเป็นความรัก ในเชิงของ หนุ่มสาวชู้สาวครอบครัวหรือเป็นความรักให้กับพี่น้องเพื่อนญาติสนิทมิตรสหายเพื่อน ผู้คนที่อยู่รอบข้างแม้แต่สัตว์เลี้ยงของท่านท่านให้ด้วยความจริงใจให้ด้วยความเมตตาแต่ผลกลับมามันเป็นการแทงข้างหลังมันเป็นการทรยศมันเป็นการที่จ้องที่จะทำร้ายท่านอยู่ตลอดเวลาเลยกลายเป็นความรู้สึกของท่านคือท่านหนัก ท่านมีความเป็น The แบกแบกมันไปเสียทุกอย่าง อะไรที่เข้ามากับใครใดๆท่านคอยช่วยเหลือคอยแก้ปัญหาให้เขาโดยที่ท่านลืมไปว่าตัวท่านเองก็ต้องการ ความรัก ต้องการคนต้องการใครสักคนมาช่วยท่านแก้ปัญหาให้ท่านบ้าง แต่ท่านก็ไม่ได้เอ่ยปากให้ใครมาช่วย ท่านเป็น เดอะแบก อย่าง The best ของความ เดอะแบก จากหน้าไพ่นะคะ ท่านแบกมาเยอะค่ะ แบกทั้งภาระ แบกทั้งความรู้สึกอะไรต่างๆมากมายนะคะ เรื่องที่ไม่ใช่ของตัวเอง ท่านก็ยังเสนอตัวไป ช่วยเหลือเขา ไปช่วยแก้ปัญหาให้เขา ทั้งๆที่ตัวท่านเองก็ยังมีปัญหาอยู่เยอะแยะมากมาย นี่คือลักษณะนิสัยของท่านที่ สมควรที่ท่านจะต้อง ลดละเลิก เรื่องของคนอื่น ท่านต้องหันกลับมาที่ตัวเองบ้าง โอเค ความรักที่ให้เขาเป็นรักบริสุทธิ์น่ะ มันเรื่องใช่ มันเรื่องดีค่ะ เรามีความบริสุทธิ์ใจมันเป็นเรื่องดี แต่ทีนี้ลองเอาความรักบริสุทธิ์ใจเรื่องดีๆต่างๆเยอะแยะมากมาย เข้ามาให้ตัวเองบ้างสิคะ หันกลับมารักตัวเองให้กับตัวเองบ้าง สิ่งที่ท่านเสนอไปให้คนอื่นน่ะ เราไม่รู้เลยว่าเขายินดีไหม เขาอยู่ในจุดที่เขาต้องการไหม หรือเราให้ไป เพราะความที่เราอยากให้แต่คนที่ได้รับนะคะ ก็อาจจะไม่ได้ต้องการอย่างนี้ก็ได้ เขาถึงได้แทงข้างหลังท่านไงคะ ต่อไปนี้ท่านนำความรักบริสุทธิ์ของท่าน กลับมาให้ตัวเองค่ะ ไม่ต้องไปแบกรับน้ำหนักอะไรเป็นเดอะแบกอะไรกับชีวิตคนอื่น ไม่ต้องไปมองคนอื่นมากมาย ทุกคนมีภาระ ทุกคนมี สิ่งที่จะต้องแก้ปัญหาของตัวเอง ก็ให้เขาจัดการตัวเองกันไปบ้าง ท่านก็คอยช่วยเหลือแค่ช่วยเหลือห่างๆ ช่วยเหลือแค่ให้เป็นกำลังใจ ไม่ต้องทุ่มเท ไม่ต้องไปมอบความรักบริสุทธิ์ของท่านไปให้กับคนที่เหมือนกับเขาบอกว่าให้คนผิด ที่ ให้คนผิดที่แล้วก็ผิดเวลา ให้ไปเถอะค่ะ ให้ยังไงเขาก็ไม่ได้สนใจ ไม่ได้ใยดี ไม่ได้แยแส เราให้กับคนที่ถูกที่ถูกเวลาดีกว่า เลือกให้ดีกว่าค่ะ ตอนนี้ไม่ต้องหวานให้นะคะ เลือกให้ค่ะ แล้วก็คนแรกที่ท่านจะต้องให้มากที่สุดก็คือตัวของท่านค่ะ เอาความรักบริสุทธิ์ของท่านน่ะกลับมาให้ท่าน ถามตัวเองสิคะว่าตื่นขึ้นมา วันนี้ตัวเองต้องการอะไร ตัวเองอยากกินอะไร ตัวเองอยากทำอะไร ตอนนี้ตัวเองสิ่งไหนที่ตัวเองยังไม่ได้ทำ ทำสิ่งนั้นดีกว่าค่ะ ไม่ต้องเป็น เดอะแบก ต่อไปแล้วนะคะ อยากให้เพื่อนๆกลับมารักตัวเองค่ะ หน้าไพ่วันนี้ก็คือไม่ได้เสียหายอะไรเยอะแยะมากมาย ถึงแม้จะใครทำ ร้ายเรา ในลักษณะอะไรก็แล้วแต่ ผู้อ่านอยากจะให้ท่าน ขอบคุณเขาค่ะ ขอบคุณไปเลย ขอบคุณนะ เหตุการณ์ที่ทำให้ฉันแย่ๆ ทำให้ฉันรู้สึกไม่ดี ฉันจะได้เข้มแข็งไง ต่อไปเวลาที่ฉันเจอใครที่เขาทำอะไรไม่ดีกับฉัน ฉันก็จะได้เข้มแข็ง ขอบคุณเธอนะ ที่เธอมาแทงข้างหลังของฉัน ถ้าฉันรู้สายไปกว่านี้ ฉันจะทำไงล่ะชีวิต ความรักบริสุทธิ์ของฉันที่มอบไปให้กับเธอ เธอเอาไปย่ำยี เธอเอาไป ทำลาย ไม่เห็นคุณค่าของฉัน ดีจังเลย ที่เธอได้มาแทงข้างหลังฉัน ทำให้ฉันได้รู้ว่าเธอน่ะไม่ได้รักฉันจริง ต่อไปนี้ฉันจะนำความรักดีๆบริสุทธิ์ ใจของฉันกลับมารักตัวเอง ขอบคุณนะ ขอบคุณเหตุการณ์ ขอบคุณคนที่ทำร้ายเรา แค่นั้นเองค่ะ แล้วความสุขก็จะมา ให้กับท่าน ท่านจะได้มีภูมิคุ้มกันในเรื่องของความรัก ค่ะ แล้วเดี๋ยว ผู้อ่านจะใช้ไพ่ Love Messenger มาให้ท่าน อธิษฐานค่ะ อธิษฐานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านนับถือ ท่านเคารพ ไม่ว่าจะเป็นท่านใดที่ท่านเคารพอยู่ จะเป็นพ่อแม่ของท่านก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องให้ท่านสิ้นไปแล้ว ท่านถึงจะนับถือเคารพ ปัจจุบันนี้ก็ได้ ใช้พลังงานของพ่อแม่ คนที่ปรารถนาดีกับท่าน ใครก็ได้ระลึกถึงเขา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านนับถือ ระลึกถึงเลยค่ะ ให้ท่านช่วยไขปัญหาเกี่ยวกับความรัก ที่ท่านมีความรู้สึกข้องอกข้องใจมา3ข้อ แล้วเดี๋ยวผู้อ่านจะสื่อให้3ใบเป็นคำตอบของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านนับถือว่าท่านจะให้คำตอบอย่างไร3ข้อนะคะ ท่านลอง ตั้งคำถามแล้วเดี๋ยวผู้อ่านจะเปิด คำถามแรกค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะสื่อมาให้กับท่านว่า 1661 อย่าหันหลังกลับไปมองมันอีก จากหน้าไพ่ที่โดนมาเยอะเจ็บมาแยะ อย่าหันหลังกลับไปมองมันอีก 1999 ก็ไม่ได้แย่นะ บางท่านก็ไม่ได้แย่มากเกินไป สุดท้ายค่ะ ท่านถามอะไร พี่ไพ่ให้คำตอบว่า 1888 จงมองตามความเป็นจริง อย่าสร้างวิมานในอากาศค่ะ มองความจริงอยู่กับโลกของความจริง ความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย บางครั้งก็พูดไม่ได้ แต่ถ้าเกี่ยวกับตัวเรานะคะ เราก็ต้องใช้ความจริงอยู่กับความจริงค่ะ ไม่อย่าอยู่กับความฝันลมๆแล้งๆ อยู่กับความจริง รักตัวเองให้มากๆ สำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะที่ท่านได้เข้ามาชมคลิปจนท้ายคลิป แล้วก็สิ่งไหนที่ผู้อ่านได้เปิดไพ่ไปทำนายท่านที่เข้ามาชมคลิปในวันนี้ ถ้าสิ่งไหนดี สิ่งไหนใช่ สิ่งไหนโดน ก็ให้รับกลับไปนะคะ ส่วนสิ่งไหนที่ผู้อ่านได้อ่านไปแล้วทำให้ท่านรู้สึกไม่สบายใจ ไม่ใช่ไม่โดน ก็วางไว้ที่นี่นะคะ ไม่ต้องนำกลับไปดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อยากจะให้ข้อคิดหรือแสดงความคิดเห็นอะไรก็สามารถเขียนมาได้นะคะ ผู้อ่านรับได้ตลอด รับได้ทุกอย่างค่ะ จะคอมเมนต์ให้ปรับปรุงอะไรหรือชอบก็ให้กำลังใจกับผู้อ่านได้นะคะ วันนี้ขอบคุณมากจริงๆค่ะที่เข้ามาชมคลิป แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ